เพราะเรื่องสิทธิ์คือเรื่องของทุกคน นี่คือรายการรู้ Rights ใช่ว่า รายการที่จะพาทุกคนไปเรียนรู้เรื่องสิทธิ์ชวนคิดตั้งคำถามไปพร้อมกับพวกเรา Nisit Recorder สวัสดีครับ ผมต้นต้นคิดเจรกุลครับ
สวัสดีค่ะ ปอค่ะ ปอเรนดาค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟ้าใสภวิชยาใจอ่อนน้อมค่ะ
วันนี้นะครับเรามาพบกันในรายการรู้ Rights ใช่ว่า เป็นรายการที่จะนำเรื่องราวที่น่าสนใจในประเด็นตั้งแต่สิทธิพลเมือง สิทธิชุมชน ไปจนถึงสิทธิมนุษยชนมานำเสนอและชวนคิดตั้งคำถามไปพร้อมๆกันครับ สำหรับเรื่องราวที่น่าสนใจใน อี พี แรกนะครับ เราจะมาชวนพูดคุยกันในหัวข้อ แก่งกระจาน มรดกโลก มรดกใครกันครับ
ค่ะ ก็คือว่ามันก็ปฏิเสธไม่ได้เลยเนาะว่าการที่สถานที่ที่หนึ่งในประเทศของเราเนี่ยได้รับความสนใจในระดับโลกจนแบบได้รับคัดเลือกให้เป็นมรดกโลกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจของชาติเราอย่างมากๆแหละแต่ว่าสถานที่ล่าสุดที่เพิ่งได้รับการคัดเลือกให้เป็นมรดกโลกไปเนี่ยอย่างป่าแก่งกระจานนะคะกลับไม่เป็นเพียงที่ที่รับแต่ความยินดีเท่านั้นแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ เป็นจำนวนมากต่อคณะกรรมการยูเนสโกถึงความชอบธรรมนะคะในการให้สถานะมรดกโลกทางธรรมชาติกับกลุ่มป่าแก่งกระจานแห่งนี้ค่ะเพราะว่ามันก็ยังมีประเด็นความขัดแย้งทางด้านสิทธิมนุษยชนที่มันยังไม่ได้รับการแก้ไขเลยเนาะเอ่อวันนี้เนาะพวกเราเนี่ยขอให้ทุกท่านท่านผู้ฟังทุกท่านเนี่ยย้อนดูการพิจารณามรดกโลกแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งว่ามันยังมีประเด็นยิบย่อยอะไรบ้างที่มันยังควรได้รับการพิจารณาอย่างรอบคอบนะคะแล้วก็มันยังมีประเด็นอีกจำนวนมากที่ทำให้คนจำนวนมากมายเนี่ยมีข้อกังขากับมรดกโลกแห่งนี้รวมถึงเราจะชวนมองด้วยว่าแนวโน้มในอนาคตของสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรต่อไปเนาะทีนี้ก่อนอื่นเลยอย่างแรก ทุกคนคงสงสัยว่าแล้วไอ้มรดกโลกเนี่ยมันคืออะไรใช่ไหมคะคือมรดกโลกเนี่ยมันสามารถเป็นได้ทั้งสถานที่ทางธรรมชาติเป็นสิ่งก่อสร้างก็ได้หรือว่ามันเป็นวัฒนธรรมเนาะที่มันมีความโดดเด่นมีความเป็นเลิศในระดับสากลเมื่อได้รับการยอมรับให้เป็นมรดกโลกแล้วเนี่ยไม่ว่าจะตั้งอยู่ในขอบเขตดินแดนของประเทศใดก็ตามมันถือได้ว่าเป็นมรดกของมนุษยชาติทั้งปวงเลยค่ะเป็นสิ่งที่แบบว่า มันเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่าที่เรามีมาตั้งแต่อดีตแล้วเราเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องทนุบำรุงดูแลรักษามันต่อเพื่อมอบให้เป็นมรดกอันล้ำค่าแก่มวลมนุษยชาติในอนาคตในเจเนอเรชันต่อไปนั่นเองเนาะ ซึ่ง มรดกโลกเองเนี่ยมันแบ่งได้เป็นสามประเภทนะคะก็คือหนึ่งมรดกโลกทางวัฒนธรรมสองมรดกโลกทางธรรมชาติสามมรดกโลกแบบผสมค่ะคือกว่าที่มันจะมาเป็นมรดกโลกได้เนี่ยมันก็ต้องมีเกณฑ์การคัดเลือกใช่ไหมคะทีนี้ไอ้เรื่องเกณฑ์การคัดเลือกมรดกโลกเนี่ยมันก็มีด้วยกันทั้งหมดสิบข้อเนาะโดยที่หกข้อแรกเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมแล้วก็สี่ข้อสุดท้ายเนาะมันจะเป็นเรื่องธรรมชาตินั่นเองแล้วก็ในส่วนของป่าแก่งกระจานของเรานะคะก็ได้ไปตรงกับเกณฑ์ในข้อที่สิบนั่นเองก็คือมันเป็นถิ่นอาศัยทางธรรมชาติเป็นเอ่อถิ่นที่แบบว่า ใช้เพื่อการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพเนาะแล้วก็รวมถึงเป็นสถานที่ที่พบชนิดพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ที่มันมีคุณค่าด้านการอนุรักษ์มีคุณค่าเกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์นะคะโดยที่มีชนิดพันธุ์พืชและสัตว์ที่ถูกคุกคามแล้วก็เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ด้วยค่ะทีนี้เนี่ยมันก็เกิดคำถามขึ้นมาเนาะว่าไอการที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติของป่าแก่งกระจานเนี่ยนอกจากเรื่องการรักษาธรรมชาติให้มันคงอยู่ต่อไปได้แล้วเนี่ย เราเนี่ยยังได้รับ ประโยชน์จากการขึ้นทะเบียนมรดกโลกแห่งนี้อย่างอื่นอีกไหมเนาะอ่าก็ต้องบอกเลยว่าประโยชน์ที่มันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเนี่ยมันคือไอ้เรื่องรักษาธรรมชาติเนี่ยมันเกิดขึ้นแน่ๆอยู่แล้วเราสามารถรักษามรดกโลกชิ้นนี้ให้มันแบบอยู่คงทนจนถึงเจเนอเรชันต่อไปได้ อีกอย่างหนึ่งที่เราจะได้รับจากการเอ่อขึ้นมรดกโลกครั้งนี้เนี่ยก็คือมันเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเนาะแล้วก็เป็นการพัฒนาชุมชนบริเวณนั้นให้มีรายได้จากการท่องเที่ยวด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยรัฐรัฐไทยเนี่ยสามารถขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องมรดกโลกได้ไม่ว่าจะเป็นการทนุบำรุงการส่งเสริมการวิจัยต่างๆใดๆเนาะระหว่างประเทศของรัฐภาคีนะคะแล้วก็ยังสามารถที่จะเข้าถึงงบประมาณในการช่วยเหลือจากกองทุนมรดกโลกได้อีกด้วยค่ะ
โอ้ก็เรียกได้ว่าได้รับสิทธิประโยชน์มากมายเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดการได้รับมรดกโลกมันมาพร้อมกับประโยชน์มากขนาดนี้เนี่ยทำไมในครั้งนี้มันถึงมีวิพากษ์วิจารณ์จากหลายฝ่ายในการได้รับมรดกโลกครั้งนี้ด้วยล่ะครับ
หลังจากได้ฟังปอพูดมาตั้งเยอะแล้วก็ขออยากจะพูดบ้าง คือหลังแล้วก็ที่ต้นถามมาเราก็อยากจะขออธิบายให้ฟังก่อนว่าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานอ่ะเคยยื่นเสนอมรดกโลกมาแล้วประมาณสามครั้ง ซึ่งโดนปัดตกหมดเลย เพราะว่าเวลาเขาพิจารณามรดกโลกหรือเรื่องอะไรก็ตามที่แบบเกี่ยวข้องกับระดับประเทศอย่างเงี้ย เขาก็จะต้องคิดถึงอนุสัญญาฉบับอื่นๆว่าสอดคล้องกันยังไงหรือว่าละเมิดกันตรงไหนหรือเปล่าซึ่งสาเหตุที่ทำให้อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานโดนปัดตกเนี่ยก็เพราะว่ามันมีอนุสัญญาฉบับหนึ่งที่พูดถึงเรื่องสิทธิชนเผ่าพื้นเมืองและชุมชน ซึ่งในประเด็นนี้ประเทศไทยก็ยังไม่สามารถจัดการปัญหาได้ ยกตัวอย่างแบบการสืบหาตัวคนร้ายของคดีของคุณบิลลี่พอลจี หรือว่าแบบการจัดสรรที่ดินของชาวบ้านที่มันดูไม่จริงใจเท่าไหร่เนี่ย แต่ว่าปีนี้มันดูแบบไม่น่าผ่านใช่ปะล่ะ แต่ว่าปีนี้มันดันผ่าน อ้าว ผ่านแล้วยังไงต่อก็งงเลยสิคะ คือพอมันผ่านเป็นมรดกโลกเนี้ย คนก็แบบอะไรเกิดอะไรขึ้นทำไมผ่านในเมื่อประประเด็นต่างๆยังอยู่เหมือนเดิมเลย ไม่ได้มีการแก้ไขที่ดีขึ้น เราก็เลยได้ไปรวบรวมข้อสงสัยมาสามข้อ จะเรียกว่าข้อสงสัยหรือเปล่าก็คงไม่ถูก คงจะเรียกว่าข้อสังเกตสามข้อ ถึงความไม่โปร่งใสของการพิจารณาครั้งเนี้ย โดยข้อแรกที่เราจะพูดถึงอ่ะ อันนี้เราไปฟังมาจากเอ่อไลฟ์สด Facebook Green News ที่มีสัมภาษณ์อาจารย์ชูพินิจเกตมณี อาจารย์คณะศึกษาศาสตร์มหาลัยมสว และก็มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับ ชนเผ่าในประเทศไทย เขาก็ได้เสนอประเด็นมาหกข้อ ซึ่งเราอะคิดว่ามันมีข้อหนึ่งที่น่าสนใจมาก เขาเรียกว่าอะไร มันยังไม่ไม่ได้รับการยืนยันที่ชัดเจนขนาดนั้น แต่ว่ามันก็น่าสนใจอยู่ดี ก็คือมันอาจจะอาจจะมีการแทรกแซงทางการเมืองเกิดขึ้น ก็เป็นได้ ทำไมเราถึงคิดอย่าง ทำไมอาจารย์เขาถึงคิดอย่างนั้น อาจารย์เขาก็บอกว่า เอ่อ ประเทศออสเตรเลียเมื่อสองปีที่แล้ว เป็นประเทศที่ยกปัญหาเรื่องอนุสัญญาเรื่องสิทธิชนเผ่าพื้นเมืองที่ว่ามันมีปัญหาเนี่ยขึ้นมา แล้วแต่ว่าพอในปีนี้มันดันเงียบกริบไม่ยกมือไม่พูดอะไรเลย เหลือแต่ประเทศนอร์เวย์ที่ยังยกมือคัดค้านอยู่ อาจารย์ก็เลยสงสัยว่าแบบมันอาจจะมีปัญหาหรือเปล่า เพราะว่าออสเตรเลียเองอ่ะช่วงเนี้ยก็กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับมรดกโลกของตัวเองอยู่ ก็คือ Great Barrier Reef ที่เป็นแนวปะการังที่ยาวที่สุดอ่ะ เพราะว่าเหมือนเขาจะแบบไม่อยากให้มันเป็นแบบ เป็น มรดกโลกที่เป็นอันตรายเนี่ย แล้วก็ดูเหมือนไม่ได้ค่อยมีความจริงใจในการจะรักษาปะการังนี้เท่าไหร่นะ คนก็เลยสงสัยว่าแบบมันอาจจะมีดีลลับหลังระหว่างประเทศคณะกรรมการหรือเปล่า แล้วก็อีกประเด็นข้อที่สอง อันนี้เราไปดูมาจากคชท ก็คือเป็นของเครือคชทย่อมาจากเครือข่ายชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทย คือเขาได้เสนอมาสองข้อ ข้อแรกก็คือการพิจารณาครั้งนี้ไม่ได้ยึดหลักเกณฑ์การพิจารณาขึ้นทะเบียนมรดกโลกของยูเนสโก โดยเฉพาะหลักเกณฑ์ข้อหนึ่ง สอง สาม เอ่อ หรือหนึ่งร้อยยี่สิบสาม แต่เราจะเรียกหนึ่ง สอง สาม เพื่อความรวดเร็ว คือเขาจะระบุว่าเวลาการจัดตั้งมรดกโลกเนี้ย ถ้าหากมีชุมชนชนเผ่าพื้นเมืองหรือชุมชนท้องถิ่นอาศัยอยู่ก่อนเนี่ย ต้องขอฉันทามติและการยินยอมก่อน ซึ่งฉันทามติก็คือทุกคนในชุมชนพร้อมกันยกมือ โอเคค่ะ เราจะเป็นมรดกโลกกัน แต่ประเทศไทยก็คือไม่มี รู้จักการที่ว่ายังมีม็อบ ยังมีแฮชแท็กเซฟบางกลอย ยังปัญหาก็จัดการไม่หมดสักที และอีกข้อหนึ่งที่ทางคชทยกมาเป็นในแถลง ก็คือการเพิกเฉยต่อข้อเสนอแนะขององค์กรระหว่างประเทศ เพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติหรือ ไอ ยู ซี เอ็น และผู้จัดทำรายงานพิเศษของยูเนสโก ที่เขาเสนอปัญหาถึงประเด็นชนเผ่าพื้นเมืองที่มันละเมิดสิทธิมนุษยชน และการจัดการปัญหาที่ไม่จริงใจของรัฐ จากเหตุผลข้อสงสัยข้อสังเกตสามข้อข้างบนจากหลายๆฝ่ายก็ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์หลากหลายถึงความเป็นแบบนิวโลหรือเปล่า นิวโลของยูเนสโกที่ว่าเราจะแข่งกันจับมือกับรัฐบาลกระโดดลงหลุมไปหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ แต่เพราะว่าประเด็นปัญหาเรื่องสิทธิมนุษยชนอ่ะมันเยอะขนาดเนี้ย แต่ก็คุณก็ยังให้ผ่าน หรือการแทรกแซงทางการเมืองมันสื่อถึงความไม่ยุติธรรมของยูเนสโกที่เป็นองค์กรระดับชาติที่ควรจะยุติธรรมดันไม่ เราก็เลยได้แต่ตั้งคำถามในฐานะประชาชนไทยคนหนึ่งถึง สถานการณ์บางกลอยว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปจะดีขึ้นหรือมันจะแย่ลงแล้วรัฐไทยจะมีความจริงใจในการจัดการมากแค่ไหน
ในตรงนี้คือถ้าถามว่าแล้วสถานการณ์ของชาวบ้านบางกลอยจะดีขึ้นไหมหลังการได้รับมรดกโลกแล้ว คือเพราะจริงๆนะครับมันก็มีหลายฝ่ายออกมาให้ข้อสังเกตว่าเอ้าเมื่อได้รับสถานะมรดกโลกแล้วเนี่ยปัญหาเรื่องสิทธิมนุษยชนของชาวบางกลอยเนี่ยมันก็ควรที่จะมีแนวโน้มเป็นไปในทางที่ดีขึ้นหรือเปล่า คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าใช่ครับทางคณะกรรมการมรดกโลกเนี่ยได้ยื่นสามเงื่อนไขที่ไทยต้องปฏิบัติตามโดยหนึ่งในสามเงื่อนไขก็คือไทยจะต้องรับประกันว่าจะปรึกษาหารือกับชุมชนท้องถิ่นเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่และสนับสนุนการมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ สำหรับเรานะครับเรามองว่ามันเป็นหลักการที่ดีเลยแต่พอเรามองไปที่ผู้ที่จะเอาหลักการตัวนั้นมาใช้เนี่ยหรือพูดง่ายๆนะครับพอเรามองไปที่รัฐไทยแล้วโดยเฉพาะรัฐบาลที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะครับที่ยังมีภาพของการละเมิดสิทธิมนุษยชนกับชาวบ้านในหลายๆกรณีในช่วงที่ผ่านมา แล้วยิ่งเราโฟกัสไปที่หน่วยงานที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรงอย่างกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติแล้วเนี่ย เราก็ยังไม่เห็นท่าทีที่จะนำเรื่องปัญหาสิทธิมนุษยชนเข้าไปพิจารณาอย่างจริงจังเลย ผู้เชี่ยวชาญหลายฝ่ายให้ความเห็นว่าเห็นได้จากการกระทำต่างๆนะครับที่ผ่านมายังคงมีภาพของการไม่ได้ให้ข้อมูลอย่างเพียงพอต่อชาวบ้านเพื่อประกอบการตัดสินใจต่างๆมีการข่มขู่คุกคามการจับกุมดำเนินคดีการบังคับสูญหาย แล้วเรายังจะสามารถเห็นได้จากคำแถลงการต่างๆนะครับที่พยายามจะบอกกับประชาชนอย่างพวกเราทำนองว่า เรื่องนี้เนี่ยมันไม่เกี่ยวข้องกับประเด็นสิทธิมนุษยชนหรือความเป็นมนุษย์เลยป่าผืนนี้เป็นของคนทั้งประเทศไม่ใช่ของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแล้วก็ยังมีการบอกกับเวทีระหว่างประเทศนะครับว่าเรื่องของข้อพิพาทนี้เนี่ยได้มีการจัดการเป็นที่เรียบร้อยแล้วพอเราพิจารณาส่วนนี้แล้วเนี่ยหลายภาคส่วนเลยได้ตั้งคำถามร่วมกันโดยทำนองเดียวกันนะครับว่าเรายังจะคาดหวังกับการกระทำตามหลักสากลดังกล่าวของภาครัฐในปัจจุบันได้แค่ไหนเมื่อวิสัยทัศน์ของหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงมันยังคงเป็นแบบนี้ครับไม่แค่นั้นนะครับยังมีความเป็นไปได้ที่รัฐอาจจะนำสถานะมรดกโลกนี้เนี่ยมาอ้างว่าพื้นที่ดังกล่าวจะต้องเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสัตว์ป่าพันธุ์พืชและเรื่องอื่นๆเพื่อสร้างความชอบธรรมให้การนำคนออกจากป่าเนี่ยสามารถทำได้ซึ่งอาจจะทำให้สถานการณ์สิทธิมนุษยชนเนี่ยย่ำแย่ลงไปอีก และถึงต่อให้รัฐไทยนะครับไม่นำสถานะดังกล่าวมาใช้เป็นเครื่องมือในการอ้างเนี่ยผู้เชี่ยวชาญก็ยังคงมองว่าสิ่งหนึ่งที่ยังคงจะไม่เปลี่ยนแปลงไปง่ายๆนะครับก็คือความสัมพันธ์ระหว่างภาครัฐและชาวบ้านบางกลอยที่ยังจะคงถูกมองว่าเป็นเพียงผู้บุกรุกป่าตามกฎหมายฉบับล่าสุดเท่านั้นจริงๆแล้วนะครับที่เราอยากจะมาชวนกันพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยก็เพราะว่ากรณีการให้สถานะมรดกโลกในครั้งนี้มันไม่ได้ส่งผลกระทบแค่เพียงพื้นที่กลุ่มป่าแก่งกระจานหรือชาวบ้านบางกลอยเพียงกลุ่มเดียวเท่านั้น ผู้เชี่ยวชาญของสหประชาชาตินะครับได้ให้ความเห็นว่ากรณีนี้เนี่ยจะเป็นกรณีตัวอย่างที่สำคัญที่จะส่งผลกระทบต่อการสร้างบรรทัดฐานและนโยบายเกี่ยวกับการเคารพสิทธิชนเผ่าพื้นเมืองในพื้นที่คุ้มครองทั้งในประเทศไทยและทั่วเอเชียในอนาคตอีกด้วยครับ ส่วนเรื่องแนวโน้มของสถานการณ์ชาวบ้านบางกลอยเนี่ยเมื่อดูจากทั้งกระบวนการการให้สถานะของยูเนสโกที่ยังคงถูกตั้งข้อสงสัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่องค์กรถูกแทรกแซงทางการเมืองการเลือกที่จะเพิกเฉยการพิจารณาประเด็นชนเผ่าพื้นเมืองไปเมื่อรวมกับภาครัฐไทยที่ยังไม่มีภาพของการทำความเข้าใจกับปัญหาอย่างจริงจังและยังคงมีแนวโน้มที่ยังจะทำการดำเนินคดีกับชาวบ้านอย่างเข้มข้นต่อไปทำให้เราเชื่อได้ยากครับว่าสถานการณ์นี้เนี่ยมันจะมีแนวโน้มเป็นไปในทางที่ดีขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ ยังไงก็ตามนะครับสิ่งที่พวกเราอยากจะชวนถกเถียงในช่วงสุดท้ายนี้ก็คือถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยเรายังจะสามารถดีใจได้อยู่ไหมกับการที่เราได้สถานะมรดกโลกทั้งๆที่ยังมีปัญหาเรื่องสิทธิมนุษยชนอยู่มากขนาดนี้ อีกประเด็นก็คือสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็คงต้องย้อนตั้งคำถามถึงตัวองค์กรระหว่างประเทศเองว่ายังคงมีความชอบธรรมอยู่ไหมแล้วเราควรจะคาดหวังแค่ไหนในการสอดส่องดูแลขององค์กรที่ว่านี้ที่หลายคนนะครับมองว่าการเข้ามาขององค์กรระหว่างประเทศจะเป็นผู้พาสถานการณ์ของชาวบ้านบางกลอยให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น สุดท้ายนี้นะครับประเด็นที่เราอยากจะฝากไว้กับทุกคนก็คือถ้าอย่างนั้นแล้วความหวังเรื่องสิทธิมนุษยชนความเป็นธรรมของชาวบ้านบางกลอยเรายังจะสามารถฝากไว้กับใคร ขอบคุณทุกคนที่รับฟังรายการรู้ไรใช่ว่านะครับในครั้งหน้าเราจะมาไขข้อสงสัยหรือนำประเด็นอะไรที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังอย่าลืมติดตามรับฟังรู้ไรใช่ว่าผ่านทาง Nisit Recorder Podcast ทั้งใน Spotify และ Apple Podcast สำหรับวันนี้สวัสดีครับ